รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมกับบริษัทขนส่งจำกัด สวัสดีค่ะ พบกันที่นี่เหมือนเดิมนะคะ รายการภาษาอังกฤษติดล้อค่ะ เป็นรายการที่จะทำให้คุณ และคุณและคุณและคุณนะคะ พูดภาษาอังกฤษแบบติดล้อลื่นไหลไม่สะดุดค่ะ เอพัชรีรักษาวงศ์นะคะ ยืนอยู่ที่สถานที่แห่งนี้ธนาคารค่ะ และวันนี้เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะคำศัพท์แล้วก็ประโยคภาษาอังกฤษเกี่ยวกับธุรกรรมการเงินค่ะ จะน่าสนใจแค่ไหนห้ามเปลี่ยนช่องไปไหนเป็นอันขาดช่วงหน้ามาลุยกันค่ะ สนับสนุนโดยบขสขนส่งความสุขทั่วไทย โทร 1490 และตอนนี้นะคะเอกก็เข้ามาอยู่ภายในธนาคารกสิกรไทยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาจำลองสถานการณ์การทำธุรกรรมการเงินกัน เริ่มต้นกันที่การเปิดบัญชีค่ะ ตามเอ๋มาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพอดีว่าอยากจะมาเปิดบัญชีธนาคารค่ะ I would like to open a bank account คำศัพท์ที่น่าสนใจนะคะ แน่นอนเลยก็คือคำว่า bank B A N K bank ก็คือธนาคารค่ะ account A C C O U N T account ก็คือบัญชี bank account สองคำนี้รวมกันก็คือบัญชีธนาคารค่ะ
ต้องการเปิดบัญชีประเภทไหนคะ
What type of account, ma'am? 6 months fixed deposit account, please.
เปิดบัญชีฝากประจำแบบ6เดือนใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ บัญชีเงินฝากนะคะก็มีหลายรูปแบบเลยแล้วแต่ความต้องการของลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามีรูปแบบไหนกันบ้าง เริ่มกันที่ savings account S A V I N G S แล้วก็คำว่า account A C C O U N T savings account.
บัญชีออมทรัพย์ค่ะ
Current account C U R R E N T แล้วก็ account คำเดิม current account
บัญชีกระแสรายวันค่ะ
สุดท้ายนะคะ มีในรูปแบบของ fixed deposit account F I X E D D E P O S I T fixed deposit account
บัญชีเงินฝากประจำค่ะ
เมื่อเราบอกความต้องการนะคะ ให้กับพนักงานไปแล้ว เขาก็จะดำเนินการในเรื่องของกรอกเอกสารข้อมูลต่างๆ ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะ เออยากจะฝากเงิน 10,000 บาทค่ะ I would like to make a 10,000 baht deposit คำว่า deposit D E P O S I T deposit ก็คือฝากเงินค่ะ ขอบคุณค่ะ เย้ ได้มาแล้วนะคะ สมุดบัญชีเงินฝากของเอ๋ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษอื่นๆนะคะ เกี่ยวกับการทำธุรกรรมโอนฝากถอนเงินนะคะ ที่เคาน์เตอร์บริการของทางธนาคารค่ะไปเดี๋ยวเราไปกันเลย และที่เคาน์เตอร์นี้เนี่ยแหละค่ะที่ลูกค้าของทางธนาคารเนี่ยนะคะจะเข้ามาทำธุรกรรมด้านการเงินต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการโอนการถอนหรือว่าการฝากเงินนะคะ เมื่อสักครู่นี้ทราบกันไปแล้วค่ะ ถ้าเราเอาเงินมาฝากนะคะ ใช้คำว่า deposit แต่ถ้าเราอยากจะถอนเงินเอาไปใช้ ก็ใช้คำว่า withdraw W I T H D R A W withdraw. I would like to withdraw 9,000 baht from my account. ฉันต้องการนะคะถอนเงิน 9,000 บาทจากบัญชีของฉันค่ะ รบกวนด้วยนะคะ เมื่อเรามาถอนเงินที่เคาน์เตอร์แบบนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะระบุได้นะคะ ว่าเราอยากจะรับเงินนั้นเนี่ยเป็นธนบัตรเป็นเงินปลีกหรือว่าเป็นเศษสตางค์นะคะจำนวนเท่าไหร่ก็บอกไปได้เลยค่ะ Bank note ธนบัตรนะคะ BANK NOTE bank note หรือว่าจะใช้คำว่า bill ก็ได้ค่ะ BILL bill. Change C H A N G E change ก็คือเศษสตางค์นะคะ หรือว่าเงินย่อยเงินทอนค่ะ ตัวอย่างประโยคเป็นภาษาอังกฤษนะคะ Have you got some small change? คุณมีเศษเหรียญย่อยๆไหมเอ่ย I gave her a 100 baht note and she gave me 20 baht change. ฉันให้เงินไปนะคะเป็นแบงค์100 บาท แล้วเธอก็ทอนมา 20 บาทค่ะ เอาละค่ะสำหรับช่วงนี้เราก็ทราบคำศัพท์ที่น่าสนใจกันไปเยอะแยะเลยนะคะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าช่วงหน้ามีคำมาฝากกันเพิ่มเติมค่ะ เชิญมาสัมผัสหมอกหยอกดอกกระเจียวได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิงหาคม ณ อุทยานแห่งชาติป่าหินงาม และอุทยานแห่งชาติไทรทอง จังหวัดชัยภูมิ ในการฝากเงินกับธนาคารนะคะ แน่นอนเลยค่ะว่าเราจะได้รับผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยค่ะ ซึ่งดอกเบี้ยเนี่ยจะมากหรือว่าจะน้อยเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีที่เราเปิดนะคะ พร้อมกับจำนวนเงินที่เราใส่เข้าไป ภาษาอังกฤษดอกเบี้ยใช้คำว่า interest หรือว่าจะเป็น interest ก็ได้นะคะ I N T E R E S T interest ก็คือดอกเบี้ยละค่ะ ส่วนนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะต้องเสียดอกเบี้ยโดยเฉพาะนะคะ ถ้าใครไปกู้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปทำธุรกิจหรือว่าลงทุนอะไรสักอย่าง การกู้เงินใช้คำว่า borrow B O R R O W borrow ก็คือการกู้เงินละค่ะ มาดูประโยคเป็นภาษาอังกฤษกันบ้างนะคะ To borrow money from the bank, you have to pay interest. ก็คือการที่เราจะกู้เงินจากธนาคารนะคะ เราก็จะต้องเสียดอกเบี้ยค่ะ นอกเหนือจากที่จะให้บริการทางการเงินแล้วนะคะ ที่ธนาคารแห่งนี้ค่ะ ยังให้บริการนะคะ ในด้านของการเช่าตู้นิรภัยอีกด้วยค่ะ ถ้าคุณมีทรัพย์สินนะคะ ที่มีค่าและอยากจะรู้สึกว่าปลอดภัยเอามาฝากไว้กับเขาได้เลยนะคะ อย่างเช่นทองคำแท่ง หรือว่าจะเป็นเครื่องเพชรพลอยก็ได้ค่ะ Another service is the rental safe deposit box. Safe deposit box สะกดนะคะ S A F E D E P O S I T แล้วก็ B O X Safe deposit box ตู้เซฟนิรภัยค่ะ Rental R E N T A L rental ก็คือการเช่าค่ะ และถ้าสนใจอยากจะเช่าตู้นิรภัยนะคะ แล้วอยากจะถามพนักงานใช้ประโยคนี้ได้เลยค่ะ What is the rental fee for a safe deposit box? ที่ธนาคารนี้เนี่ยนะคะก็จะมีบริการพิเศษให้กับกลุ่มลูกค้าสำคัญนะคะ ที่มีเงินฝาก 10 ล้านขึ้นค่ะ ก็จะมีบัตร credit card Wisdom นะคะ แล้วก็ยังมีสิทธิ์เข้ามาใช้บริการของ The Wisdom Center อีกด้วยค่ะ Wisdom WISDOM ออกเสียงว่า wisdom ก็คือความรอบรู้ที่สั่งสมกันมาจากประสบการณ์ชีวิตค่ะ ส่วนสาขากสิกรพหลโยธิน เขาก็มีบริการเสริมให้กับลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น conference room C O N F E R E N C E แล้วก็ ROOM conference room ก็คือห้องประชุมค่ะ business center ศูนย์บริการธุรกิจค่ะ Trade Center T R A D E C E N T E R ก็คือมุมซื้อขายหลักทรัพย์ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะธนาคารต่างๆ เขาก็มีบริการเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้า แล้วก็ทำกันแบบง่ายดายจริงๆเลย อย่างเช่นการเปิดบัญชีออนไลน์ก็ทำได้แล้ว หรือว่าจะโอนถอนเงินโดย internet banking อันนี้ก็มีไว้เหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าค่ะ หรือว่านะคะถ้าจะเอาแบบสะดวกจริงๆเลย ก็นี่เลยค่ะ พวกเครื่อง ATM ค่ะ ATM จริงๆแล้วย่อมาจาก Automatic Teller Machine หรือว่าเครื่องถอนเงินอัตโนมัตินะคะ แน่นอนเลยถ้าเราจะถอนเงินจากเครื่องแบบนี้เนี่ยเราก็จะต้องมีบัตร ATM นะคะ อันนี้เนี่ยเราก็ทำได้เมื่อเราไปเปิดบัญชีที่ธนาคารค่ะ แล้วบัตรเนี่ยก็มีหลากหลายเหมือนกันนะคะ มีทั้ง debit card หรือว่าบัตรเดบิตนะคะ สะกดด้วย DEBIT แล้วก็ CARD debit card แล้วก็จะมี credit card CREDIT แล้วก็ card ตัวเดิมเลย credit card ค่ะ ก็คือบัตรเครดิตค่ะ ส่วน CDM ก็เป็นตัวย่อนะคะจาก Cash Deposit Machine CASH DEPOSIT MACHINE Cash Deposit Machine เครื่องฝากเงินสดอัตโนมัติค่ะ สะดวกมากเลย ได้เรียนรู้ประโยคและคำศัพท์ภาษาอังกฤษเกี่ยวกับการใช้บริการที่ธนาคารกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน ก็ต้องกลับมาติดตามกันให้ได้ค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยนะคะหมดเวลาแล้วอย่าลืมแวะเข้าไปดูใน Facebook Fanpage ของเรากดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะคะ วันนี้เอและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ